บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด งานเข้าเลยทีนะ ไอ้งูออกช้ามันไป กัดกบผมตายเลยโอ้ยงูงู ดูนี่ โอ้โหตัวนี้กบยักษ์ <laughs> กบใหญ่สองตัวแต่ว่างูกัดตายเลยหนึ่งตัวนะ FC นะ ไปเจอกันหน่อยงูวันนี้ นี่ดู เฮ้ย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 อย่าเอ้ย อย่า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  อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะ กินปลาอิ่มสบายใจเลย ดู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  โอ้ พอดี เพิ่งออกนะ FC นะ งูมันเลยได้โอกาสจัดการกบผมเลย ตายเลยกบผม โอ้ โอ้โห โอ้โหกบยักษ์หนึ่งตัว ครับ เอาไหม มาหน่อย มานี่ ใหญ่เกิน ดูดิ ใหญ่เกินใหญ่เกินหนึ่ง โอ้ย อีกตัวหนึ่งตายแล้วเสียดายยังเลย อันนี้มาอยู่อันนี้ก็กินปลามันเลย ตัวที่สอง อ๋ออันนี้ตัว มีตัวที่สามไม่ใช่นี่หนึ่งตัว ปล่อยไป ดูกินปลาผมท้องป่องเลย เข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป นี่ตัวเล็ก ตัวนี้มีปูพร้อม มีปูพร้อมนี่ ปูพร้อม ปูก็เอา ปูตัวแม่เนี่ยตัวแม่นะ นี่ปูตัวแม่ด้วย เอา ไอ้ โอ้เสียดายตัวนี้ งูกัดตายแล้ว โอ้ ไอ้งูนี่ นะ ไม่ได้กินแน่นะ ยังเหรอ อย่านะอย่านะงูนะ ต้มโบราณได้หนึ่งตัว เล็กนิดเดียว เปิดตาก่อน เอ้ย ตัวเล็ก นี่เอา เฮ้ย โอ้โดนตาหน้าตาเชยเลย นี่แหละที่ออกที่โลกแบบนี้นะครับผม อะไรว่าวิ่งตามทันอยู่ จะเป็นตัวไฮไลท์ตัวไฮไลท์ เจอกูแน่งูนี่ มึง อาจ อาจมาก อาจมาก อาจกินกบกู เจอกู มาเดี๋ยวสิ หาไม้มาเกาะก่อน กบตัวใหญ่กินซ้ำ เฮ้ยงูตัวเบิ่มเลย ออกมา ออกมา มาเลยดี ออกมาดีออกด้วยน้ำตา นี่นี่ออกมา ออกมาออกมา ออกมานี่ออกนี่ นี่ อย่า ไปแล้วเดี๋ยวเรื่องงูก่อน สู้สู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอ สู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอสู้เหรอ เอ้ย มาสู้นะสู้แล้วผม สู้สู้สู้นะ สู้ไหม สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหม โอ้โหสิ ไอ้มีกลัว มีเร็วมีเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็วกันเร็วกันเลย มีเร็ว ไอ้มีด้วยมี โอ้ย ทำไม เออ โอ้ยดู เอานี่มันไม่ยอมเนี่ย สู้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  สู้สู้สู้นะ โอ้ย น่ากลัวยัง FC นะ โอ้ย เฮ้ยไปไป FC ดู กบผมเริ่มมันจะการแล้วเมื่อกี้เนี่ย ทำกบผม เดสมอเร่เลย มันกินกบตัวใหญ่กินได้ไงวะ แขนเลยแขนเลยไม่งั้น ผมก็ออกช้าเกิน นะผมเลย เป็นอย่างที่เห็น เสียดายจังเลยกบ ใหญ่ ดู ตายทำกบนะ FC นะ ผลงานวันนี้สุดยอดครับผมเจอ กบตัวเบิ่มเทิ่มเลยนะ FC โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผม FC ขอบคุณการรับชมนะครับผมรอครับรอ สวัสดีครับ